สวัสดีครับ Sbobet เก้าเก้าเก้า ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการวางเดิมพันกับ Sportsbook Sbobet เมื่อท่านเข้าสู่เว็บไซต์ sbobet ดอท คอม หรือช่องทางเข้าสำรองอื่น ๆ ให้ท่านกรอก Username Password ที่ท่านได้รับจาก Sbobet เก้าเก้าเก้า จากนั้นกรอก Validation Code และทำการกด Sign In ท่านจะเข้าสู่หน้าเล่นของ Sportsbook Sbobet เมื่อท่านเข้าสู่หน้าเล่นของ Sportsbook Sbobet ให้ท่านทำการเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย จากนั้นให้ท่านทำการสำรวจเครดิตคงเหลือของท่าน และเลือกชนิดกีฬาที่ท่านชื่นชอบ โดยจะเห็นว่ามีกีฬาให้ท่านเลือกหลากหลายชนิดกีฬา ในที่นี้ ผมขอเลือกฟุตบอล เลือกรายการวันนี้ ท่านจะพบกับรายการการแข่งขันของวันนี้ รายการที่มีแถบสีส้มเป็นพื้นหลัง จะเป็นรายการสดซึ่งกำลังทำการแข่งขันอยู่ในขณะนี้ ส่วนรายการที่ยังไม่ได้ทำการแข่งขัน จะมีพื้นหลังเป็นสีเขียว ท่านสามารถเลือกวางเดิมพันได้ทั้งแบบเต็มเวลา และครึ่งเวลา โดยทีมด้านบนเป็นทีมเจ้าบ้าน และทีมด้านล่างเป็นทีมเยือน หนึ่งคูณสอง หมายถึงการวางเดิมพันแบบไม่มีแต้มต่อ ทีมเจ้าบ้านชนะ ทีมเยือนชนะ หรือเสมอกัน แฮนดิแคป หมายถึงการวางเดิมพันแบบมีแต้มต่อ ยกตัวอย่างเช่น ขณะนี้ เอฟ ซี โซล ต่อให้กับ บูซานไฮปาร์ค เป็นจำนวนหนึ่งลูก สูงกว่าต่ำกว่า หมายถึง ผลสกอร์รวมของทั้งสองทีม จะต้องสูงกว่า หรือ ต่ำกว่า ตัวเลขที่ทางเว็บไซต์กำหนด เมื่อท่านกดเลือกทีมที่จะวางเดิมพัน รายละเอียดการวางเดิมพันของท่าน จะปรากฏที่พนันคงค้าง ให้ท่านสมาชิกตรวจสอบรายการ จากนั้นใส่จำนวนเงินในการวางเดิมพัน โดยมีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท จากนั้นกดดำเนินการพนัน รอระบบ Accept รายการของท่าน เมื่อเรียบร้อยแล้ว รายการพนันของท่านจะปรากฏอยู่ที่พนันของฉัน ท่านสามารถร่วมสนุกกับคู่อื่นๆได้ทันทีหลังจากนั้น หากท่านสมาชิกต้องการวางเดิมพันในบอลชุด หรือ Mix Parlay ท่านสามารถเลือกได้จากเมนู Mix Parlay ในตลาดพนัน ให้ท่านเข้าไปที่ตลาดพนัน เลือกรายการ Mix Parlay จากนั้นให้ท่านเลือกรายการที่ท่านชื่นชอบ และต้องการจะวางเดิมพัน โดยเลือกตั้งแต่ สอง รายการขึ้นไป ท่านสมาชิกสามารถเลือกเล่นผสมได้ในทุกรายการ เมื่อท่านสมาชิกเลือกแล้ว ให้ตรวจสอบรายการที่ท่านต้องการจะวางเดิมพันอีกครั้ง จากนั้นใส่จำนวนเงินที่ท่านต้องการจะวางเดิมพัน โดยมีขั้นต่ำอยู่ที่ หกสิบสาม บาท กดดำเนินการพนัน เมื่อท่านสมาชิกทำรายการเป็นที่เรียบร้อย ท่านสมาชิกสามารถตรวจสอบรายการที่ท่านเล่นและรายละเอียดต่างๆได้อีกครั้ง ในพนันของฉัน รายการพนันของท่านจะปรากฏอยู่ในตาราง ท่านสามารถย้อนดูสถานะทางการเงินของท่านได้ในรายการการเงิน เลือกวันที่ท่านต้องการตรวจสอบ สามารถดูยอดเงินคงเหลือ และท่านสามารถเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวของท่าน ได้ที่บัญชี สามารถสร้างชื่อเข้าระบบ เปลี่ยนรหัสผ่าน ตั้งค่าตัวเลือกต่างๆ ท่านสามารถดูข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆของ Sportsbook Sbobet เมื่อท่านทำการตรวจสอบรายการทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านออกจากระบบเพื่อความปลอดภัยของ Username ของท่าน ขอให้ท่านสมาชิกสนุกกับเกมการแข่งขัน สวัสดีครับ